วันนี้น้องตังมาเล่นน้ำทะเลที่ไหนนะคะ ที่ปากเมงตรังใช่ไหม อ่า ตังเล่นอะไรบ้างไหนดูซิ สวัสดีค่ะก่อนทักทายก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอะไร
<laughs> ก็แม่ถ่ายคลิปไงลูก สวัสดีค่ะสวยๆวันนี้น้องตังมาเที่ยวทะเลอีกแล้ว ตัวดำปิดปีอีกแล้วค่ะ
ว้า
ว้าวคลื่นซัดแรงเลยวันเนี้ย
นอนเลยล่ะ
โอ้นอนเลยเหรอลูก โอ้โห เอาเอาคลื่นมาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าปากไหมเนี่ย คอยดูนะ อ้าว <laughs> โอ้วันนี้สไปเดอร์แมนบุกหาดทราย
ดูสิจะวิ่งเลยนะ
อืม
มันไม่กลัวหรอก
วันนี้อากาศร้อนไหมลูก ไปแล้วตังไปแล้ว
น้ำตื้นมาก